Perfect Living ที่อุ้มฮุ่มโฮมสเตย์ เราอยากให้คนที่มาที่นี่ ได้เรียนรู้จากธรรมชาติ เพราะธรรมชาตินั้นให้วิธีคิด ให้ปัญญา เพียงนั่งเฉยๆและสังเกต ก็ได้ทั้งสติปัญญา ความสงบนี่คือ perfect living ที่เราอยากมอบให้ อุ้มฮุ่มโฮมสเตย์ ตั้งอยู่ระหว่างดอยอ่างขางและดอยผ้าห่มปก เป็นบ้านพักที่อยู่ท่ามกลางป่าขนาดย่อมในสวนขนาดใหญ่ มองเห็นสีเขียวสุดตา ไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของบ้าน มีหน้าต่าง ประตู และระเบียงเปิดกว้าง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มาเยือน เชื่อมโยงกับธรรมชาติรอบตัวตลอดเวลา บ้านพักที่อุ้มฮุ่ม มีจำนวน 4 ห้อง 3 หลัง มีอุ้มฮุ่มคาเฟ่ เป็นที่นั่งทานข้าวใจกลางสวน นั่งทานอาหารและเครื่องดื่มออร์แกนิก สัมผัสบรรยากาศร่มรื่น มองเห็นวิวสวนป่า เห็นครอบครัววัวเดินเล็มหญ้า บ้านวาสนา บ้านเดี่ยวไม้สักบนเนินเขา เป็นบ้านสองชั้น แวดล้อมด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ชั้นแรกเป็นที่นั่งทานข้าว ชั้นสองเป็นห้องพักพร้อมระเบียงด้านหน้า ที่มองเห็นวิวสวนป่าจากมุมสูง บ้านจันผา เป็นบ้านเดี่ยวใจกลางสวนป่า มีต้นไม้ล้อมรอบ มองไปเห็นทุ่งนาอินทรีย์ขั้นบันได มีมุมนั่งเล่นด้านหน้า มองเห็นต้นจันผาอายุกว่า 30 ปี บ้านสุประโชค เป็นบ้านเดี่ยวแบบ2ห้องนอน 2ห้องน้ำ อยู่โซนแปลงผักผลไม้อินทรีย์ ออกแบบให้เหมาะกับผู้สูงอายุ บ้านพักด้านในไม่มีสเต็ป ทางเดินเป็นทางลาด ระเบียงด้านหน้า มองไปเห็นวิวทิวไผ่ ประตูบานเฟี้ยม มองเห็นสวนจากด้านในห้อง หรือเปิดประตูรับลมเย็นจากด้านนอก ห้องน้ำแบ่งเป็นโซนเปียกและโซนแห้ง โดยด้านบนเป็นหลังคาโปร่งแสง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ที่พักรวมอาหารเช้าแบบโฮมเมด ซึ่งเมนูปรับเปลี่ยนตามวัตถุดิบอินทรีย์ที่ปลูกในสวน กิจกรรม ใช้เวลาพักผ่อน เดินชมนิทัศน์อุ้มฮุ่มของสวนป่าบนพื้นที่ 18 ไร่ เดินชมสวนตามเส้นทางเดินธรรมชาติ เรียนรู้ต้นไม้ผ่าน QR Code ที่มีมากกว่า 100 ชนิด นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมพิเศษ เช่น ชวนกันดำนา ชวนกันเกี่ยวข้าว เป็นกิจกรรมสร้างความสุข แบ่งปันประสบการณ์ให้ผู้มาเยือน สร้างเครือข่ายเกษตรสังคม ที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อม
นี่ก็ถือว่ามาเอามือตอบแทนอุ้มหุ้มเนาะเป็นการปลูกนา เป็นการย้อนยุคสมัยใหม่เอาคนมาปลูกนาแบบเอามือกันก็ถือว่าเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ ตามรอยพระเจ้าอยู่หัวก็คือการทำนาปลูกข้าวกินเอง เป็นข้าวอินทรีย์ เป็นของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและก็ต่อคนในหมู่บ้านและในชุมชนแล้วก็เป็นต้นแบบให้คนที่ทำนาคนอื่นน่ะได้มาศึกษาเรียนรู้ว่าการเอามือกันน่ะมันไม่ล้าสมัย ทำยังไงมันก็ได้ทั้งน้ำใจได้ทั้ง ผลผลิตที่เราต้องการแล้วได้สุขภาพด้วย
มีความยินดีนะคะที่ได้มาร่วมดำนากับอุ้มฮุ่มนะ
ประสบการณ์เหรอคะไม่เคยรู้จักว่าการทำนาคืออะไร รู้แต่ว่าเรากินข้าว ข้าวมาจากไหนเราก็ไม่รู้แต่ว่าครั้งนี้ก็คือได้มาลงแปลงเองค่ะได้ เหยียบไปครั้งแรกกับดินที่ใช้ปลูกข้าวแล้วก็จับต้นกล้าข้าวครั้งแรก ก็ตื่นเต้น
เราได้สัมผัสกับ ดินกับหญ้าครั้งนี้เป็นการทำนาครั้งแรกในชีวิตปกติไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ค่ะ พอมาครั้งนี้สนุกมากค่ะ
ความสุขที่เรียบง่าย ที่อยากส่งมอบให้ผู้มาเยือนทุกท่าน ผ่านบ้านพักในสวนป่าแห่งนี้